หากถามว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่สร้างชื่อให้กับ PXG มากที่สุดคำตอบก็คือชุดเหล็กนะครับ แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาในชุดเหล็กของ PXG นั้นเป็นราคาค่อนข้างสูงทำให้เป็นที่มาของชุดเหล็ก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาในชื่อว่า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เพื่อให้นักกอล์ฟทั่วไปได้สัมผัสประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ล้ำสมัย ระยะทางการชดเชยความรู้สึก หรือรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ทั้งหมดอยู่ในชุดเหล็กใหม่ All New PXG ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ชุดเหล็ก ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ได้ชื่อว่ามีหน้าบางมากที่สุดนะครับ ผลิตจากวัสดุ Maraging Steel คุณภาพพรีเมียม โดยทำได้บางแค่ หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตรเท่านั้น นี่คือหน้าใบเหล็กที่ PXG มั่นใจว่ามีความบางที่สุดแล้วในวงการกอล์ฟ นอกจากจะทำหน้าเหล็กได้บางแล้ว เหล็ก ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ยังมีการตัดแต่งรูปทรงใหม่ เพื่อช่วยให้เพิ่มขนาด Sweet Spot ให้กว้างขึ้น ส่งผลให้ ball speed เพิ่มขึ้นในเหล็กทุกเบอร์อีกด้วย ความสามารถในการทำหน้าเหล็กได้บางๆนั้น ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณเทคโนโลยี Dual Core System นะครับ ที่ด้านในใช้เทคโนโลยีและวัสดุ ซี โอ อาร์ Soft Polymer มีความนุ่มสูงสุด เพื่อให้เก็บและส่งถ่ายพลังได้ ส่งแรงดีดสู่ลูกกอล์ฟเวลา Impact ได้มาก ขณะที่ด้านนอกใช้เทคโนโลยีและวัสดุ ซี โอ อาร์ Polymer ที่มีความหนาแน่นสูงขึ้น ช่วยให้โครงสร้างใบเหล็กมีความหนักแน่น คอยประคองหน้าไม้ที่บางมากๆ เพื่อให้ได้หน้าไม้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง ทั้งนี้จำนวนการใช้วัสดุ Dual Core จะมากน้อยลดหลั่นกันไปตามเหล็กแต่ละเบอร์ในเซ็ต ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ได้เหล็ก แต่ละเบอร์มีคุณสมบัติในการเล่นที่เหมาะสมที่สุด หรือพูดง่ายๆก็คือเหล็กยาวจะมีการเด้งช่วยให้ลูกลอยง่ายได้ระยะ ส่วนเหล็กสั้นก็จะเน้นไปที่การควบคุม flight ball ระยะและทิศทางให้เข้าเป้าหมาย ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ การดีไซน์แบบ Progressive Set ของชุดเหล็ก ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ยังอยู่ที่การจัด Offset และ Bounce ให้แตกต่างกันในเหล็กแต่ละเบอร์อีกด้วย เพื่อความแม่นยำและระยะที่เหมาะสมของชุดเหล็กทั้งเซต อย่างเรื่องของ Offset ก็จะมีมากกว่าในเหล็กยาว และน้อยลงเรื่อยๆ ลดหลั่นมาจนถึงเหล็กสั้นนะครับ เนื่องจากเหล็กยาวนักกอล์ฟนำหน้าไม้กลับมา square ได้ยากกว่า การมี Offset เยอะก็จะช่วยชดเชยให้หน้าเหล็กกลับมา square ขณะ Impact ได้ดีขึ้น ได้ทางระยะและทิศทาง ส่วน Bounce ก็จะมีผลต่อการสวิงผ่านหญ้าได้อย่างไหลลื่นแค่ไหน การวางให้เหมาะสมในลักษณะการใช้งานของเหล็กแต่ละเบอร์ช่วยลดอาการตีขุดหรือตีฉึกหลังลูก ช่วยเข้าบอลได้ clean ขึ้นนั่นเอง อย่างในเหล็กยาว เหล็ก ห้า หรือเหล็ก หก มุมเข้าจะเป็นลักษณะกวาด จึงดีไซน์ให้ bounce น้อยกว่าเพื่อสวิงผ่านหญ้าได้ดี ก่อนจะค่อยๆเพิ่ม bounce ให้เยอะขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เหล็กกลางไปจนถึงเหล็กสั้น เหล็ก เจ็ด เรื่อยไปจนถึง pitching wedge มุมเข้าจะชันขึ้นเรื่อยๆ จึงเพิ่ม bounce ให้เยอะเพื่อกันอาการขุดหรือฉึกหลังลูกนั่นเอง ที่สุดแล้ว PXG ยังมีการดีไซน์เหล็ก ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักกอล์ฟเวลาจดลูกอีกด้วยนะครับ โดยการแต่งขอบด้านบนให้มีมุมเฉียงออกจากหน้าไม้ ทำให้มุมมองเวลาจดแล้วมั่นใจขึ้น มองเห็นหน้าไม้ชัดเจน อีกทั้งยังช่วยปรับแต่งจุดศูนย์ถ่วงให้มาอยู่กลางหน้าไม้มากขึ้นอีกด้วย เพิ่ม เอ็ม โอ ไอ ช่วยชดเชยความผิดพลาดสูงขึ้น และให้ผลงานสม่ำเสมอสำหรับนักกอล์ฟที่สนใจเข้ามาทดสอบและเป็นเจ้าของอุปกรณ์ PXG นะครับ สามารถจองเวลาล่วงหน้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก ห้า สาม หก หก ห้า หรือ Line Official ไอ ดี at artofgolf โดยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ที่ Facebook Fanpage Art of Golf Shop และ Instagram artofgolf underscore thailand ครับ